เออเอา บานในเพียงต่อไป อดังเป่าเขาจูบเพื่อน โอ้
โอ้
ลูกพี่ใคร ลูกพี่ใคร ทำงานเพื่อแม่นะครับผมเอาเฮ็ดบุญน้ำกันนะครับผมอ้าวสาธุ
สาธุ ขอให้กลับไปหาลอยเท่าพันเท่าเด้อป้าเอ้ยสุขภาพแข็งแรงครับผม
แม่ นอนรับให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่น
นอนตื่นให้เงินหมื่นเสีย
เออ
เงินล้านมาแทน <laughs> กำลังสิง่วง
ฮัลโหล อ้ายบ่
แม่นแล้ว
อยู่ไสนี่
มาเอาบุญบ้านกฐินนำกันเด้อโอ้บ้านเกษมบ่บ้านกฐิน
คิดฮอดจ้า อีหลีบ่
เอา
อืม <laughs> อย่าตั๋วกันเด้
โด
จ๋า
ย
จ้า
คันแม่นยืนอยู่ได้ตอนแรกก็ไปฟ้อนรำวงต่อ แม่น กับสู้ศก ไอ้โทรมาน้องคือเว้าน้ำเขามวนแท้ จังแม่นบอกแค่ ไอ้คนนั่งเฝ้าจอ คอ ยิ้มใส่มือถือคำจาจัง กะเสียงเอียงคอ คุยนานงานยังกะดอไอ้นั่งรอน้องบ่เห็นใจ สัญญาลืมไว้ อยากได้มือถือจับ จอ จำได้บ่น้อเจ้าว่าสิบ่แจ้งเบอร์ไกล อายดิ้นรนหาซื้อมือถือมาฝากน้องตามใจ มือถือที่อายซื้อให้บัดนี้ทำไมมีแต่เบอร์เขา อายทนนั่งเฝ้า ตอนที่เขาโทรมาจีบน้อง เมินตามองมอง เบิ่งน้องรับสายผู้บ่าวมือถือคือมือสาบเปิดช่องให้คนนั้นจีบเจ้า เรื่องให้เบอร์เขาเห็นแล้วเศร้าน้ำตาไหล คลอ ไอ้โทรมาน้องฟังเสียงหลอดสายใจ กลำ ผู้ชายคนนั้น สำคัญกว่า แม่นบ่ อย่าว่าโดนหลายซอยวางสายจากเล่าได้ บ่ บ่แม่นกีดกันดอกน้อเพียงอายอยากขอกล่าวคำ เดี๋ยวสาวพนารอดจะเข้าเด้อ ถ้าอยู่ดอนลิงนั่นแหละสาวพนา เขาลิงขาอยู่นั่น ไอ้โทรมาน้องฟังเสียงลอดสายใจกลั้น ผู้ชายคนนั้นสำคัญกว่าอายแม่นบ่ อย่าเว้าโดนหลายซอยวางสายจากเขาได้บ่ บ่แม่นกีดกันดอกน้องเพียงอายอยากขอกล่าวคำอำลา
จบลงไปครับผม
สืบเรื่องว่านางฟ้าขอจีบนะครับผม ตอนนี้ทั้งแม่ขั้วเฮ้านอนตื่นขึ้นมามาซ้อมบักฮุงอย่างใหญ่เลยตอนนี้นะครับผม
ครับ
ใส่น้ำปลาร้าไทยขั้วน้ำปลาร้าไทยขั้วเด็กน้อยตำกระแสบครับ
แม่นครับ ผู้บ่เห็นโฮงตำกระแซบ
ผมไปเห็นหงตำกระแสบนะครับผม ตำบ่เป็นกระแสบว่าจะใส่น้ำปลาร้าไทยขั้ว
แม่นครับ
มันเป็นจังสันมันเป็นเฉพาะนั่นนะครับผม
แซ่บอีหลี
คันอยากได้เสือก็ยกโลไปนะครับผม คันบ่อยากได้ก็ซื้อซี่ไปซี่ขวดร้อยแต่ว่า
ใส่ได้ดนครับผมปลาร้าไทยคั่วนี่ถือว่าคัน
แม่น
ยกแพ็คไปนี่ถือว่าใส่ได้ดนครับหลายเดือนครับเป็นปีครับ
แม่ ใส่ได้3 ปี
3 ปีครับ
เลี่ยเอา
เออ ดม
<laughs> ดมเอา ประมาณนี้นะครับ เอ้า บาเทื่อนี่อีกจักเพลงเดี๋ยวจะให้ น้องตะ ขึ้นมายาวต่อกระป๋องกับพี่หกเอาต้องอวยไปใส่สมหมายหน่อยดวงเจริญนิดจังหน่อย
โดย
แต่ว่าเอาในร้อยหน้าลิฟต์ซะก่อน
แห่
สมหมายหน่อยดวงเจริญเลยประเทศนี้รายการแต่ไทยมาเขาจังไปนั่งมักสาวเล่าไต่ไปทางประเทศ
โดย
ความไปทางเล่าไต่ไปพูดละ
แม่
ลองใส่กัน
นายร้อยหน้าริบนะครับมิสติน
สันบอก แดดกำลังอ่อนนะครับ เดี๋ยวแรงๆพี่น้องสิมา โม่บุญกฐินนะครับผม ตอนนี้ทิปรางวัลที่พี่น้องมอบให้เอาลงบาทย้อนลงบาท แล้วก็เฮาจะไปโฮมกฐินคือกันครับ ทำงานแกลมมี แต่มีหน้าที่เป็นยาม ยืนเฝ้าหน้าลิฟต์ประจำขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย อยู่ในเครื่องแบบมองแวบแวบเหมือนนายร้อยใหญ่ รอต่ออยู่ที่ฝันไว้แต่สุดท้ายได้รอปอ เงื่อนไขหลายข้อ ทำให้ปอทางตันจนนักเรียนน้อยคอยทางอนาคตตันเป็นอนา รักที่เราก่อพ่อแม่น้องไว้ใจ พอบ่มีดาวบนมามากองจีบลูกสาวทอชาตินี้ อย่า อยู่ฝ่ายคุมนี้ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง รักษาความปลอดภัยแต่รักษาใจเริ่มบ่เห็นทาง เรื่องแบบที่บ่มีบ้าง ป่าบอกหลังยานนางรังไกล ดิ้นรนเต็มทีเป็นได้แค่นี้ละนะ ยืนเฝ้าหน้านี้รับจ้างขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ ใหญ่ นายร้อยหน้าลิฟคืออาย คนไกลติดดาวน้ำ ร้อยหน้าลิฟต์นะครับผม สืบงานบุญกฐินเฮา อยู่ฝ่ายคุมนี้ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง รักษาความปลอดภัยแต่รักษาใจเริ่มบ่เห็นทาง เรื่องแบบที่บ่มีบ้าง ป่าบอกหลังยานนางรังไกล ดิ้นรนเต็มทีเป็นได้แค่นี้ละนะ ยืนเฝ้าหน้านี้รับจ้างขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ ใหญ่ นายร้อยหน้าลิฟหรืออาย คนไกลติดดาวนะ
ครับผม ได้ร้อยหน้าลิฟต์นะครับผมคอย
ครับผม
ขอสอยครับ
สอย
ซอยซอย ผู้ใดอยากตำบักหุ่งแซ่บให้มาทางซ้าย ปลาแดกคั่ว ให้คั่วของอัน
จะได้จังหลุยโคกไว้นะ
เอกพลมนตการครับผู้ใดอยากแซ่บให้มาทางพี่ผู้ใดเห็นมาเพิ่นมี ปลาร้าไทยคั่ว แซ่บผู้ใด คนตำก็มีแต่คนสวยๆนะครับคนงามเนี่ยเสิร์ฟตลอดคนผู้ใดเห็นมาเพิ่นออกไปแล้ว
เอา
ครับสอยจังซี่ก็ว่าสอย
แม่นสอยหรือมาเว้านิทานเนี่ย
เว่ามาเบิดนะหันแม่นสอยอยู่บ่นี่
สอย
โอ้สาธุ
แต่ว่าสอยเป็นเรื่องเป็นเล่าว คารวะขอคารวะลูกพี่สอย
สอย
สอยดีครับ สอยสอย กะสิสอยคือกันสอยแบบบางหันล่ะ สอยสอยผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวมาทางสายมือ มาตำบักฮง มีใส่น้ำปลาร้าตาไทยคั่ว แล้วก็มา ซื้อปลาแดกราคา จำหน่ายพิเศษมื้อนี้เป็นราคาถูก แค่ขวดละ25 บาทหนึ่ง คันซื้อ4ขวดก็100คันซื้อโหลหนึ่งแถมเสือ
ขออนุญาตถามนะครับ
อัน ครับผมสอยบ่ได้แล้วอยู่ครับยังอยู่ในระหว่างสอยอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวให้สอยแล้วซะก่อนเดี๋ยวจะเป่าลงไป คันซื้อคันหนึ่งโหลนี่แถมเสือตัวหนึ่ง ตำบักฮงกะมาตำเอาเองเลยตำแล้วก็ห่อเมื่อกระไดบ่เป็นหยังเพราะว่าบักฮงเฮาหลาย
ครับ
ขนมจีนเฮาก็หลายนะครับผม ก็คือ1โหลแถมเสือ1โต
ครับ
จังสี่ก็ว่าสอยครับ
ผมถามว่า
ความยาวมันหอดโคราชผมตัวนี้
คือตำบักทั่วตำบักฮงที่มันแซ่บ เสียมาเขียนไว้ผมเข้าใจว่าเอามาขายบ่ครับ บัดหานี่เพิ่นมาแถมนะครับซื้อปลาแดก2แพ็ค
แพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่ง แถมเสียตัวหนึ่งครับมื้อนี้ ผู้ใดโปรโมชั่น อย่าได้โปรโมชั่นแบบนี้ครับ แพ็คหนึ่งแถมเสีย2ตัวครับ ผมที่แถมเลยครับแต่ว่าหน้ามันบ่แถมก็ต่างแต่ว่าผมที่แถม ซื้อน้ำปลาแดก